ในประเทศออสเตรเลีย การไปเรียนต่อต่างประเทศ และการซื้อบ้าน ในบางครั้งราคาไม่เปลี่ยนแปลง แต่เงินที่จ่ายในเดือนนี้กลับมีมูลค่ามากขึ้นกว่าเดือนที่แล้ว นี่คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอัตราแลกเปลี่ยน สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ AETOS Finance Class วันนี้ฉันจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยน อัตราแลกเปลี่ยนคืออะไร พูดง่ายๆ ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนระหว่าง 2 สกุลเงิน ตัวอย่างเช่น อัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์ออสเตรเลียเป็นสกุลเงินหยวนอยู่ที่ 1.49 หยวน ซึ่งหมายความว่าในวันนี้ 1 ดอลลาร์ออสเตรเลียเท่ากับ 4.9 หยวน อัตราแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นได้อย่างไร ตัวอย่างสมมุติว่านมผง 1 กระป๋องในออสเตรเลียขายที่ราคา 20 ดอลลาร์ออสเตรเลีย และจากอัตราแลกเปลี่ยนราคา 1 ดอลลาร์ออสเตรเลียเท่ากับ 4.9 หยวน นั่นหมายความว่านมผง 1 กระป๋องมีราคาที่ 98 หยวน นี่คือทฤษฎีความเสมอภาคของอำนาจซื้อ ซึ่งโดยปกติจะใช้เพื่ออธิบายการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนในระยะยาว อย่างไรก็ตาม เนื่องจากดุลการค้าการชำระเงินระหว่างประเทศและอัตราเงินเฟ้อทำให้อัตราแลกเปลี่ยนผันผวนได้ในระยะสั้น ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนส่งผลกระทบกับเราอย่างไรบ้าง เมื่ออัตราแลกเปลี่ยนระหว่างดอลลาร์ออสเตรเลียและหยวนที่สูงขึ้น เราต้องใช้เงินหยวนมากขึ้นในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์ออสเตรเลีย ซึ่งหมายความว่าค่าเล่าเรียนสำหรับนักเรียนต่างชาติจะมีราคาแพงขึ้นตามไปด้วย แต่ยังเพิ่มข้อได้เปรียบด้านราคาของสินค้าประเทศจีนในออสเตรเลีย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการส่งออกของจีน ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเหมือนดาบสองคม เราสามารถใช้ประโยชน์จากความแตกต่างของราคาที่เกิดจากความผันผวน เพื่อสร้างรายได้โดยการซื้อต่ำและขายสูงได้หรือไม่ คำตอบก็คือใช่ ในคลิปถัดไปเราจะพูดถึงความผันผวนและอัตราแลกเปลี่ยน